50 up ชวนเที่ยว วันนี้เราชวนกันมาเที่ยวที่นครสวรรค์แบบ one day trip ทริปนี้เรามีที่เที่ยวที่กินแนะนำ 7 ที่ตามมาดูนะครับ ที่แรกอุทยานสวรรค์ สวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางเมืองนครสวรรค์
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเอ่ย
วันนี้เราอยู่ที่อุทยานสวรรค์นะคะ อยู่ที่ นครสวรรค์
เดี๋ยวเรามาเดินดูกันครับว่าภายในอุทยานเป็นยังไงกันบ้าง
กลางคืนน่าจะสวยนะ
ใช่กลางคืนเปิดไฟน่าจะสวยมากเลยล่ะ
ที่อุทยานสวรรค์มีเจ้าแม่กวนอิมให้นมัสการขอพร ขอให้ทุกคนสมปรารถนา
ถ่ายรูปนี่เห็นวัดเขาคีรีวงศ์ด้วยนะ
โอ้พูดเลย
วัดคีรีวงศ์ตั้งอยู่บนเขาชื่อดาวดึงส์ สามารถมองเห็นเมืองนครสวรรค์ จากมุมสูงสุดลูกหูลูกตา มากราบไหว้ขอพรพระจุฬามณีเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครสวรรค์ ศาลเจ้าพ่อนาคราชเป็นศาลเจ้าที่สวยงามอลังการอันดับต้นๆของนครสวรรค์ สร้างด้วยแรงศรัทธาจากการที่คนมานมัสการแล้วประสบความสำเร็จ ก็ให้การสนับสนุนสร้างศาลเจ้าจนใหญ่โตขนาดนี้ ลองมาดูกันนะครับ ที่ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นทวยเทพต่างๆ พระยูไล เจ้าแม่กวนอิม เจ้าพ่อกวนอู เทพเจ้านาคา เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะ พระ18อรหันต์ และเป็นที่ประดิษฐานขององค์เทพเจ้าอีกหลายองค์ ซึ่งก็จำไม่หมดเหมือนกัน ลองมาดูกันเองนะครับ สำหรับคนที่ชอบดูดวง แนะนำเลยครับ อาจารย์แห้ว อาจารย์แห้ว หมอดูเทวดาแห่งศาลเจ้าพ่อนาคราช เรามาดูบรรยากาศของศาลเจ้าพ่อนาคราช พร้อมกันเลยนะครับ ที่แรกพระตำหนักเจ้าแม่กวนอิมพันมือ เมื่อสักครู่มีพี่แนะนำว่าก่อนกลับให้เดินลงบันไดเจ้าพ่อนาคราช แล้วลอดปากเสือออกปากมังกร ซึ่งมีความเชื่อว่าเดินเข้าปากเสือเพื่อสะเดาะเคราะห์ขจัดสิ่งชั่วร้าย
มันเหมือนเป็นคติธรรมนะ มีประตูเหมือนประตูคุกด้วยนะ เหมือนมีแสงออกมาเลย มืดจัง เป็นภาพสะท้อนแสงนะ เห็นเขาบอกว่าออกมาที่ปากมังกรใช่ไหม
เดินออกปากมังกรเพื่อเป็นสิริมงคลเสริมโชคลาภ
ออกทางปากมังกร โหยังไม่เสร็จเนาะถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์นี่น่าจะดีมากเลยอ่ะ
ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ หรือศาลเจ้าแม่หน้าผา บริเวณหน้าศาล มีหินแกะสลักรูปเทพรูปนักปราชญ์ ศาลเจ้ามีความสวยงาม ภายในประดิษฐานเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผา ปึงเถ่ากง ปึงเถ่าม่า เจ้าพ่อกวนอู และเจ้าแม่สวรรค์ มานครสวรรค์แวะมาขอพรจากท่านกันนะครับ ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ ศาลเจ้าแม่ทับทิม เมื่อเดินผ่านประตูเข้ามาก็ให้ความรู้สึกแบบย้อนยุค ย้อนสมัยกลับไปสมัยโบราณ เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ ในช่วงเทศกาลงานประจำปี จะมีการอัญเชิญ รูปเจ้าพ่อเจ้าแม่ แห่รอบเมืองนครสวรรค์ ด้านหน้าศาลมีเจ้าแม่ทับทิมองค์ขนาดใหญ่ อยู่ริมแม่น้ำ
อยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์
ใช่ปะ ศาลเจ้าพ่อปากน้ำโพ
ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมจ้าถูก
ศาลอะไรนะ
ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม
เราไปดูบรรยากาศภายในศาลเจ้า
ไปเดี๋ยวไปไหว้กันเนาะ
ที่ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้ เมื่อเวลาเรามาสักการะในแต่ละจุดจะมีเจ้าหน้าที่ตีฆ้องตีระฆังทุกจุดที่เราทำการกราบไหว้
อธิษฐาน เออวันเห็นแม่น้ำสองสีป่ะเนี่ย มันอะไรอ่ะ
เป็นแม่น้ำมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำสองสี ตรงปากมีปากน้ำโพนะคะจุดนี้ คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่ พอรู้ป่ะครับเขาเรียกอะไรนะครับ
ภาษาครับ
พาสาร
ภาษา
ใช่ครับ
เหมือนเขา
พี่เป็นคนนครสวรรค์ป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
เหมือนขึ้นไปนั่งได้นะ
ทำไม
เวลามีงานเขาจะติดไฟสวยเลยครับต้องถ่ายตอนกลางคืนนะครับ
อ๋อ
กลางคืนจะติดไฟสวยเรือเป็นเกาะครับ เกาะอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ฝั่งนู้นก็แม่น้ำสองสาย
อ๋อไอ้นุ่มแม่น้ำอะไรครับเนี่ย
อันนี้น่าน
น่าน
กับอะไร
ดำดำนี่น่านเข้มเข้ม
น่านกับยมนู้นปิงกับวัง
อ๋อ
ฮะสี่สายเลยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นสี่สายสองสายมาจากพิโลกที่เขาเรียกสองแควครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้น่านกับยม
อ่ะฮะ
ฝั่งนู้น
ปิงกับวัง
ปิงกับวัง
ครับ
อ๋อ
ผมเข้าใจว่าแค่
สองสาย
สองแม่น้ำ <laughs> สี่
สี่ครับแล้วมันชนกันตรงนี้เนี่ยแม่น้ำมันจะคนละสีเห็นไหมครับ
อ่าครับ
ค่ะ
เนี่ยเวลาชนปิงกับวัง
เข้มกับอ่อนอ๋อ
ครับ
ได้ความรู้ โอเคครับขอบ
แล้วเกาะยวนจะอยู่ตรงนู้นเขาก็จะมาถ่ายกันตอนเย็นเหมือนกันตอนนี้ก็พัฒนาเป็นแลนด์มาร์ค
ครับ
อยู่ตรงนู้นนะครับ
โอ้
เกาะยวนก็วิ่งเลาะริมน้ำไปเนี่ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีทางเข้า
เกาะยวน แลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมืองนครสวรรค์ เป็นการปรับภูมิทัศน์และสภาพน้ำ นอกจากนั้นยังสามารถเป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกาย ทริปนี้เรามาชิมร้านนายตี๋ลูกชิ้นปลาเจ้าดังแห่งนครสวรรค์ เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะครับว่ามื้อนี้เราทานอะไรกันบ้าง อร่อยหลายเมนูลองแวะมาทานกันนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปไหนกันโปรดอย่าลืมติดตามนะครับ